อ่าครับก็สวัสดีครับ พอดีมีเพื่อนถามมาในกลุ่ม SketchUp นะครับนะ ว่าเขาเนี่ยครับจะจัด อ่า layout นะครับ แล้วก็จะมีการอัปเดตนะครับ Model Reference นะครับนะแล้วก็คืออยากจะ เวลามีการอัปเดตโมเดลเนี่ยครับเขาจะแก้ปัญหายังไงนะครับ ที่จะให้โมเดลบางโมเดลเนี่ยครับมันอัปเดตแต่บางโมเดลเนี่ยไม่อัปเดตนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำว่าให้เขาระเบิดนะครับนะเราเราก็มาดูนะครับเนี่ยก็ตามมา นิกโอ้ยขอโทษครับ ขอหยิบโทรศัพท์แป๊บนึง <coughs> อันนี้ก็เป็นกลุ่มในตัวของ กลุ่ม SketchUp นะครับ ซึ่งผมเป็นคนสอนนะครับนะก็ ท่านสนใจก็สามารถที่จะสมัครได้นะครับ เดี๋ยวผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ โพสต์นี้นะครับ ใต้ที่เราไลฟ์สดนะครับ ทีนี้เขาก็ถามว่านะครับถามเรื่อง Layout นะครับ ว่าเวลากด update model reference นะครับใน Layout นะครับเขาถามว่าทำยังไงนะครับ ที่จะไม่ให้มันอัปเดตทุกรูปนะครับจะให้อัปเดตแค่บางรูปนะ ก็แน่นอนครับปกตินะครับ เวลาเราส่งนะครับ SketchUp นะครับ ไปที่ฝั่งของ Layout ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะสาธิตนะครับ นะครับ แล้วเพื่อให้ท่านเห็นภาพเพื่อนที่ไม่เคยเรียนนะครับ ได้เห็นภาพด้วยนะครับ ก็จะขอเล่าหลักการมาหน่อยนะครับ ว่าเวลาเราจะส่ง นะครับฝั่งจากฝั่งของ Sketchup ไปที่ Layout เนี่ยเราต้องทำอย่างไรนะครับนะเราก็ท่านก็มาดูที่นี่นะครับ ท่านก็จะสังเกตว่าผมได้จัด scene ไว้นะครับนะขอจัดไว้ง่าย ๆนะครับ ก็คือมีรูปด้านหน้า นะครับรูปด้านขวาแล้วก็รูปด้านบนนะครับนะก็แค่นี้นะครับ แล้วก็มีภาพ perspective ก็จะมีสี่ scene นะครับสี่ scene นะครับหลังนั้นนะครับเราก็ สั่งนะครับไปที่ไฟล์แล้วก็ไปที่ send to layout นะครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็ไปที่ send to layout โปรแกรมก็จะเปิดโปรแกรม layout ขึ้นมาเดี๋ยวขอดูนิดนะครับว่า ผมถ่ายทอดสดอยู่หรือเปล่านะครับนะ โปรแกรมก็จะเปิดแล้วขึ้นมานะครับ แล้วก็ผมก็ขอรอโปรแกรมนิดนะครับ ระหว่างรอโปรแกรมขอเช็คว่าวันนี้ผมถ่ายทอดสดออกไปนะครับ ปกติหรือเปล่านะครับ กดว่าโทรศัพท์งอแงนะครับขอเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์ก่อน อ่ะอ่าตอนนี้ขึ้น layout ขึ้นมาแล้วนะครับ และเดี๋ยวผมก็จะลองเปิดให้ท่านเห็นนะครับอ่าอ่าโอเคนะครับอ่ามาสัญญาณมาเรียบร้อย นะครับ ผมก็ไปที่ฝั่งของ layout ครับ นะครับที่ layout นะครับนะครับอ่าขอเลือกอันนี้แล้วกันนะครับนะ ขอเลือกเป็น สาม ดี เอ เอ สาม Landscape นะครับ อ้าวทีนี้โปรแกรมก็จะดึงภาพนะครับ เข้ามาภาพหนึ่งเป็นภาพเปิดนะครับ ภาพเปิดนะครับนะอ่าผมก็จะขอย่อภาพเปิดไว้นะครับ ขอย่อไว้ โดยยังไม่สนใจสเกลนะครับนะ ยังไม่สนใจสเกลโอ้ยขอโทษนะครับ ยังไม่สนใจสเกลแล้วผมจะ Copy ออกมานะครับ นะครับอ่ะผมจะ Copy ออกมา ขอ Copy ออกมานะครับอ่ะ ตั้งเป็นสี่ภาพนะครับ ตามจำนวนของอ่าตัวของ scene ที่เราจัดไว้นะครับ Copy ออกมาทั้งสี่ภาพ โอเคนะครับ แล้วก็รูปนี้ผมขอเป็นรูปแปลนนะครับนะผมก็จะไปเซตนะครับ ให้มันเป็น อ่าขอเซตเป็น standard view นะครับ แล้วก็เป็นรูป top นะครับ top ขอเป็นตัว top นะครับ นะครับ มันก็จะมองเหมือนรูปด้านบนนั่นเองนะครับ ก็ขยับมันนิดหนึ่งนะครับนะ แล้วก็จะเดี๋ยวจะใส่สเกลให้มันด้วยนะครับ ผมคลิกขวาครับเพื่อกำหนดสเกลนะครับ ก็จะขอเลือกสเกลเป็นหนึ่งต่อร้อย นะครับขอเลือกสเกลหนึ่งต่อร้อยอ่าโอเคนะครับ ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับสเกลหนึ่งต่อร้อยหรือเปล่า กดว่ามันวิ่งไปหนึ่งต่อสองร้อยนะครับเซตอีกครั้งหนึ่งอ่ะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้สเกลแล้วที่หนึ่งต่อร้อยนะครับนะ อ่าเพื่อไม่ต้องเซตสเกลหลายรอบนะครับ ผมขอ อ่าลบภาพแล้วก็ copy จากรูปนี้นะครับที่เป็นสเกลหนึ่งต่อร้อยแทน นะ ขี้เกียจเซตสเกลนะครับ โอเคนะครับ ผมจะตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าสเกลหนึ่งต่อร้อยอยู่หรือเปล่านะครับอ่า เราก็เห็นว่าสเกลหนึ่งต่อร้อยนะครับ ผมเลือกไปที่ตัวของ Standard View นะครับ ผมขอเลือกเป็นอันนี้ขอเป็น right รูปด้านขวานะครับอ่ะแล้วอันนี้นะครับ Standard View นะครับ ขอเลือกเป็น อ่า front นะครับ ด้านหน้านั่นเองนะครับอ่าทีนี้ท่านมาดูนะครับ อ่าตอนนี้โอ้ยขอโทษครับมือไปโดนไอตัวปุ่มหมุนนะครับอ่ะ อ่าตอนนี้ท่านจะเห็นว่านะครับ ตัวของโมเดลของเราเนี่ยครับมันถูกจัดแล้วนะครับ แล้วก็ set scale เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มันมีความเชื่อมโยงกับฝั่งของ SketchUp อยู่นะครับฝั่ง SketchUp นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าเราเนี่ยครับ ไฟล์แล้วกด save นะครับกด save แล้วถึงแม้จะปิดไปนะครับ ผมขอตั้งชื่อนะครับว่าที่ Desktop นะและตั้งชื่อว่า A นะครับตั้งชื่อว่า A นะครับกดบันทึก ถึงแม้เราจะปิดไฟล์นี้ไปแล้วเปิดมาใหม่ มันก็ยังเชื่อมโยงกับ SketchUp นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเวลาเราทำอะไรที่ SketchUp นะครับ ผมขอไปที่ SketchUp ให้ท่านเห็นนะครับสมมติว่าผมสร้างโมเดลขึ้นมาที่ SketchUp นะครับ นะครับ สร้างอขอสมมติว่าเปลี่ยนตัวนี้ครับนะ ขอเปลี่ยนขอลบทิ้งนะครับนะแล้วผมลบทิ้ง แล้วผมอาจจะสร้างเป็นตัวของม้านั่งนะครับ สมมุตินะครับอ่าอาจจะสร้างเป็น โปรไฟล์ง่ายๆนะครับ ขอสร้างของมอง top view แล้วก็สร้างเป็นโปรไฟล์ง่ายๆหน่อยนะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่าสมมุติว่าผมเป็นม้านั่งง่าย ๆ แบบนี้นะครับอ่า แล้วผมผมทำเป็นโปรไฟล์นะครับเปิดเป็น profile builder ขึ้นมานะครับ แล้วก็ สร้างขึ้นมาอ่ะคร่าวๆนะครับ แล้วผมก็ลากมันนะครับอ่าสมมติว่าเป็นม้านั่ง โอ้ยขอโทษครับลืมลืมย้าย ลืมย้ายจุดอ้างอิงนะครับ เป็น bottom right อ่ะ อ้าวทีนี้ท่านจะเห็นว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับนะครับ เปลี่ยนข้างหน้านะครับ ได้กลายเป็นที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะ อ่าเรากด save เท่านั้นเองครับ เรากด save save แค่รูปเดียวนะ รูปเปอร์หรือไม่ต้อง save อ่ากด save นะครับ กด save รูปเปอร์ ที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ save เรา save โมเดลใหม่แล้ว ทีนี้ฝั่งของ Layout ครับ ที่ฝั่ง Layout เราคลิกขวาที่รูปไหนก็ได้ครับ แล้วเราก็สั่ง update model reference นะครับปึ๊บนะครับ ทุกรูปนะครับ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงท่านโปรดสังเกตนะครับ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับไอ้ที่ model reference ไอ้ที่โมเดลนะครับที่ layout เนี่ยครับเราก็ยังสามารถที่จะปรับมุมมองได้นะครับ เช่นอันนี้ผมอยากปรับมุมมองนะครับ ให้มันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยอันนี้อ่าโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเราทำความเข้าใจครับ เวลาผมสอนผมก็จะอธิบายให้เข้าใจว่าสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ครับ มันเป็นเราเรียกว่า SketchUp Model นะครับ เราเรียกมันว่า SketchUp Model มันยังมีความเชื่อมโยงกับ SketchUp อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากให้มันแยกแตกตัวจาก SketchUp โดยที่ยังไม่เชื่อมโยงกับ Sketchup อีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระเบิดมันครับ ระเบิดมันนะครับนะผมจะเปรียบเทียบให้ท่านเห็นสองรูปนะครับนะ นะครับอ่ะผมรูปนี้ขอเลื่อนหน่อยเพื่อจะ Copy รูปเปอร์ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ รูปนี้ขอขยับมานิดหนึ่ง ผมทำรูปนี้ท่านเห็นชัดๆนะครับอ่ะนะครับ อ่ะผมจะระเบิดมันนะครับ แต่โปรดสังเกตนิดนะนี่แทรกความรู้นะครับสำหรับเพื่อนที่ไม่เคยเรียนนะเผื่อท่านจะสนใจเรียนนะครับ ท่านเห็นว่าเส้นมันแตกนะครับ มันเป็น SketchUp Model เพราะฉะนั้นการจัดการกับมันก็ต้องไปที่ SketchUp Model ครับ แต่ท่านก็เลือกเป็นอ่าเวกเตอร์หรือว่าไฮบริดก็ได้นะครับนะไฮบริดก็คือถ้ามันมีภาพด้วยก็ไฮบริดถ้าต้องการเส้นอย่างเดียวก็เวกเตอร์นะครับอ่ะ เห็นนะครับดังนั้นเส้นก็จะคมชัดอ่ะ ทีนี้นะครับขอ Copy ใหม่ นะครับอ่ะทีนี้นะครับถ้าท่านไม่อยากให้รูปนะครับ มันอัปเดตอีกต่อไปแล้วนะครับ ท่านก็ต้องระเบิดมันทิ้ง ให้มันขาดจากความเป็น SketchUp Model นะครับ ให้มันขาดจากความ SketchUp Model ก็คลิกขวาครับ แล้วท่านก็กด Explode นะครับ โอ้ยขอโทษครับนี่ Explode อยู่บริเวณนี้ ตัวนี้นะครับ กด Explode ครับ มันก็จะระเบิดนะครับนะมันต่างกันยังไงนะครับ ตอนนี้มันขาดจากความเป็น SketchUp Model แล้ว มันเป็นแค่เส้นกับผิวเท่านั้นเองนะครับนะครับ มันแค่เป็นแค่เส้นกับผิว มันเป็นกรุ๊ปอยู่ด้วยนะครับ ผมก็สามารถun ungroup ได้อีกนะ ungroup ครับเพื่อแยกนะครับ ส่วนที่เป็นเส้นนะครับออกมานะครับ จากกับส่วนที่เป็นตัวของผิวนะครับนะท่านก็จะเห็นว่าเส้นก็อยู่ส่วนเส้น ผิวก็อยู่ส่วนผิวนะครับนะอันนี้มาวางนอกได้นะ เหมือนโต๊ะอะครับ มันก็สามารถวางได้นะเหมือนโต๊ะทำงาน ทีนี้ท่านโปรดสังเกตว่าตอนนี้นะครับ ผม ระเบิดออกไปแล้วนะครับ มันมันไม่เกี่ยวกันแล้วนะครับ ขอ Control Z ย้อนกลับมาหน่อย อันยังอยู่ประกอบอยู่กับที่ ทีนี้นะครับ ท่านก็ดูว่าเมื่อกี้ผมระเบิดแล้ว ถ้าผมกลับไปที่นี่นะครับ แล้วผมมีการเปลี่ยนแปลงอีกนะครับ เช่นนะครับ ผมแก้ให้มันหยุดแค่บริเวณนี้นะครับนะผมก็ไปที่คำสั่งแก้ของ Profile Builder นะครับปึ๊บมานะครับนะ หรือผมอาจจะอ่ะขอแนวเส้นมานี้แทนแล้วกันนะครับอ่าสมมตินะครับ นี่แค่เป็นการสมมติสถานการณ์สมมติ ครับอ่ะเรียบร้อย ผมคลิกออกมา ตอนนี้ผมแก้แล้วครับนะครับ แก้ชิ้นงานออกมาให้บริเวณอยู่บริเวณนี้ นะครับ ทีนี้ผมก็นะครับ กด save เหมือนเดิมไฟล์กด save พอผมกด save ครับนะครับ ผมมาที่ฝั่งนี้นะครับ คลิกขวาโมเดลไหนก็ได้ แล้วก็สั่งไปที่ update model reference ครับ มันก็จะมีการอัปเดตไอ้ภาพที่ยังไม่ระเบิดนั่นเองนะครับ ส่วนไอ้ที่ระเบิดไปแล้วนะครับ มันก็ไม่แก้แล้ว เพราะมันเป็นแค่ผิวกับเส้นเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะนะครับ การทำงานกับ Layout นะครับนะการทำงานกับ Layout ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับเผื่อเพื่อนที่สนใจนะครับ เข้ากลุ่มนะ เพราะว่าจริงๆผมไม่ได้ไลฟ์สดหลายวันแล้วนะ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับนะ วันที่ สิบเก้าถึงสิบเอ็ด นะครับกุมภาพันธ์นะครับ ที่อุบลราชธานีก็คือเดือนหน้านั่นเองนะครับ อีกไม่กี่วันนะ อีกประมาณประมาณ สิบ กว่าวันนะครับ ท่านก็สามารถสมัครเข้าอบรมได้นะครับ ก็จะสอน SketchUp Profile Builder นะครับสามารถขึ้นรูปได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็คิดราคาได้นะครับนะผมเรียกมันสั้นๆว่า SketchUp บิม นะเพราะตั้งชื่อไว้ยาว SketchUp Profile Builder นะครับ ก็ตั้งชื่อย่อสั้นๆว่า SketchUp บิม ท่านก็จะสามารถถอดแบบแล้วก็คิดราคาได้นะครับ แล้วก็สำหรับราคากลางนะครับ ที่ขอนแก่นนะครับในเดือนหน้าไม่มีนะ จะมีอีกทีก็คือเดือนมีนานะครับ เดือนมีนาวันที่ สามถึงห้า มีนานะครับ ที่ขอนแก่นนะครับ เพราะเดือนหน้าผมดูแลสถานการณ์โควิด มันยังไม่ทุเลามากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อลดความเสี่ยงในการจัดอบรมนะครับ ก็ละไว้แล้วก็ไปเจอกันอีกทีนะครับ เดือนมีนาที่ขอนแก่นนะครับอ่ะโอเคนะครับนะก็ฝากสำหรับเพื่อนที่สนใจ SketchUp นะครับ ท่านก็สามารถอบรมได้นะครับ ครับครับคลิปนี้ก็ขอสั้นๆแค่นี้ครับ สวัสดีครับ